สวัสดีครับพบกับผมก้อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งคลิปนี้มารีวิวหลอดไฟนะครับ หลังจากไปเดินไฟมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิม ตัวนี้ติดตั้งมาใหม่นะครับ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟท้ายรถบรรทุกนะครับ 24 โวลต์ จะมีไฟท้ายไฟวิ่งนะครับ ก็เลยต่อแต่ไฟแดงแล้วก็ไฟวิ่ง ไฟบนนี้จะเป็นสปอตไลท์นะครับ ระบบไฟก็ติดครบทุกอย่างนะครับ ก็เหลือแต่หลอดไฟซิ่งนะ เดี๋ยวหามาใส่นะครับ ก็จะมีท้ายอีก นี่นะครับ กับเจ้าเวทเขียวนะครับ แต่งเต็มระบบจริงครับคันนี้ ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ